พบมะเร็งครั้งที่สองครั้งแรกคือเป็นเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วเป็นมะเร็งเต้านมก่อนแล้วพอ ก็รักษาหายไปหายไปปุ๊บทีนี้ก็ กลับมาเป็นจุดดำๆในช่วงบริเวณปอด
อะไร เอาอะไรอีกอะ
ก็เลยตั้งใจจะติดต่อรายการ
แม่ก็นั่งไอ้นี่ไม่ถนัดอยู่เนี่ย
ว่าจากสถานการณ์ที่แบบ ทั้งคุณลุงก็ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ลูกสาวลูกชายก็เป็นจิตเวชและคุณป้าก็ยังมาเป็นมะเร็งซ้ำอีกอะมันแบบเราเกิดจากอะไรเราจะทำอะไรให้ป้าเราดีขึ้นได้ไหมเพราะว่า
เอาอะไรครับ
4 วันคือเหมือนไม่มีอะไรมา
เอาอะไรอะหรอ
ช่วยเหลือเขาได้เท่าที่ควรเลย83
จุ๊บไหมจุ๊บไหม จุ๊บเปล่าจุ๊บ
แล้วอีกสองคนก็จิตเวชอีก
จุ๊บไหม
แล้วมันป่วยซ้ำๆ
ไม่จุ๊บ
คือบ้านหลังเนี้ยเท่าที่เป็นแบบทราบข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆเรียงก็คือเป็นบ้านที่เหมือนป่วยซ้ำป่วยซ้อนป่วยัเป็นวงจรเป็นวงกลมคนหนึ่งเจอโรคนึง
เอาอะไรคร บ ข้าเจ้าจะเอาอะไรหรอ
ผ่านมา5 ปี10 ปีก็เจอใหม่อีกโรคนึงรักษาหายปุ๊บ5 ปี10 ปีอีกคนนึงเป็น
อย่าออกไปเดินเล่นเหรอลูกเหรอ
เรื่อย
นี่แม่ทำยาสระผมก่อน
ทุกคนก็เหมือนแบบรักษา ทางวิทยาศาสตร์ทางหมอ
ทำยาสระผมใช้เอง
ตลอดมีการขาดยา มาโดยตลอดไม่มีการขาดยา มีการป่วยทุกอย่างมันก็เหมือนแบบไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะคือเหมือนมีแต่แย่ลงแย่ลงก็เลยคิดว่า ถ้าทางหมอมันไม่ดีขึ้นแล้วคือทางหมออีกก็เลยแบบ
ถ้างั้นผมขออนุญาตตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันคุณยายที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้เราขอเรียกว่าคุณป้า
ป้านะคะ
เรียกว่าคุณป้านะโอเค
เป็นแหล่งเขาไม่รู้นั่งบ่นอยู่เนี่ย สะกิดตลอด
ในบ้านนี้อีกสองท่าน ก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่
จะเรียกว่าไม่เชื่อไหมก็ไม่แน่ใจเพราะว่า
หนูเอาอะไร หนูเอาอะไรครับข้าเจ้า
เป็นลูกชายกับลูกสาวของคุณป้าคุณลุง
อย่าบอกว่าอยากกินทาโร่อีกนะ
เราก็เลยไม่สามารถอนุมานหรือว่า
ไม่อยากกินทาโร่เหรอ
สรุปได้ว่าเขาเชื่อหรือเขาไม่เชื่อ
ทาโร่แมวเหรอ
จิตเวช จิตเวชนี่นะรักษา
รักษามาโดยตลอดตั้งแต่ค้นพบใช่ค่ะ
เป็นทั้งคู่เลย ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็น
อยากออกข้างนอกรู้แล้ว ออกไม่ได้หรอกข้าเจ้าเกเร ข้าเจ้าเกเรมากเดี๋ยวจะไปกัดโลโมเป๋าตุงข้าวเหนียว ข้าวสาร
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนที่เรียนจบ
ถ้าหนูออกหนูก็ต้องออกอยู่คนเดียว
ใช่ก็คือเป็นคน
เพราะหนูอ่ะนิสัยไม่ค่อยดีไม่ดีเลยดีกว่า
เมื่อวานเรียน เขาบอกให้เขาไปตรวจแล้ว
ใช่คือว่า
แกล้งน้องทุกตัวเลยอ่ะ
จิตเวชแล้ว
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ลูกอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงก็มีอาการนี้เหมือนกัน
ใช่
อะไร
น้องส้มนอกจากคุณป้าที่เห็นแล้วผมยังไม่รู้นะว่าเป็น
กินทาโร่เหรอ
อาจจะเป็นลุง
อ่ะถ้ากินทาโร่ต้องหวัดดีแม่ก่อน กินทาโร่หวัดดีแม่ก่อนกินทาโร่หวัดดีแม่ก่อน กินทาโร่หวัดดีแม่หวัดดีครับแม่ข้างนี้ หวัดดีครับแม่กินทาโร่ โอเค
เขาไม่ได้อยู่บริเวณ